ต่อที่ลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์วันนี้ ลาวสตาร์วันนี้จริงๆแล้วลาวสตาร์บางครั้งถ้าแอดมีเวลาว่างพวกลาวสตาร์ฮานอยสตาร์เนี่ยแอดจะให้แค่ตัววิ่งรูดและตัวฟันในกลุ่มนะคะทุกคน แต่ข้างนอกถ้าไม่มีเวลาแอดก็ จะไม่ได้ลงให้นะคะแอดก็จะพยายามลงนะรีบลงก่อนที่ลูกค้าจะมานะเพราะว่าลูกค้ามาเช้ามากๆนะคะ ลาวสตาร์วันนี้ตัวเด่นก็จะมี 914839 นะคะ วิ่งรูด 8 กับ 4นะคะจับวินในตารางก็จะมี 8118 8338 4994 1331 5885 6116 นะ กัน 88 กัน 80 แล้วก็ 60 นะคะ 8008 แล้วก็ 6006 เบิ้ลก็จะมี 9966 นะคะ เหมือนที่แอด พูดในลาวฮานอยสตาร์นะคะ บางตัวแอดจะมาเอามาจากตารางลาวฮานอยสตาร์นะคะ เพราะว่าเขาจะออกมันเหมือนกันนะ ตัวเจาะก็จะมีประมาณนี้ 8118 8338 4994 1331 นะคะทุกคน โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า ไปแล้วจ้า